ทำความสงบ ทำใจให้เป็นหนึ่งตั้งมั่น แล้วก็เอาใจของเราเนี่ยฟังธรรมการฟังนี่นะ มันทำให้เกิดปัญญา เรียกสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง นะ จากสุตตะไปสู่จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิเคราะห์ วินิจฉัยใกล้ควรด้วยเหตุผลด้วยผลนะ เรียกว่ามันละเอียดขึ้น สุตตมยปัญญาเนี่ยมันเป็นปัญญาอย่างหยาบ นะ พอจินตามยปัญญา ปัญญาที่ละเอียดขึ้น ไปถึงภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการอบรม อยู่เนืองๆ มันทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงได้ เป็นปัญญาธรรม อย่างปัญญาที่เกิดจากการฟังมัน เราฟังแล้ว จิตมันวางได้ เวลาครูบาอาจารย์พูด ธรรมะ นะ จิตเราขณะนั้นมันอาจจะเกิดความทุกข์ มันก็วางทุกข์ได้ แต่มันเป็นการวางชั่ว ขณะ เป็นขณะแค่นั้นเอง ปัญญามันก็เป็นขณะขณะ ยังไม่ได้เป็นปัญญาแท้ พอไปสู่จินตามยปัญญา หรือว่าต้อง คิดด้วยเหตุด้วยผล เรียกว่า เริ่มที่จะสอนจิต นะ นะ มันก็ทำให้วางได้ แต่ว่าวางละเอียดขึ้น นะกิเลสตัณหาที่มัน ละเอียดขึ้นมันก็ ทำใจได้พูดง่ายๆว่าอยู่ ในโลกอย่างเป็นสุข พอนำไปสู่ภาวนามยปัญญา แล้วมันต้องมีพื้นฐานของสมาธิ มีพื้นฐานของศีล จึงจะไปสู่ปัญญา ที่เป็นตัวปัญญา แท้ได้ ปัญญานี่เรา มัน วางแล้ววางเลย นะ เรามันไม่ใช่เป็นปัญญา ที่ เกิดขึ้น ชั่วครู่ชั่วคราว พออะไรมากระทบอีกมันอาจจะเกิดขึ้นได้อีก แต่ภาวนามยปัญญาเนี่ย จากการที่เราอบรมจิตอยู่เนืองๆภายใต้พื้นฐานของศีลสมาธิ มันทำให้เกิดปัญญา ปัญญานี่มันวางแล้วก็วางเลย เรียกว่าเป็นปัญญาธรรม เห็นถึงความเป็นจริง ในสรรพสิ่งในโลกนี้ มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้รับลง เห็นเป็นของว่างเปล่า โลกนี้เป็นโลกว่างเปล่า คำว่าว่างว่างจาก บุคคลที่เข้าไปยึด ว่างจากอัตตาตัวตน แต่คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งบนโลกนี้มันก็ยังมีอยู่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสรรพสิ่ง ทั้งหลายทั้งปวง มันก็เป็นอิสระต่อกัน มันไม่ได้เป็นมีใครไปสำคัญมั่นหมาย แต่คำว่าโลกเนี่ยเรียกว่าโลกคือหมู่สัตว์ เพราะว่าจิตมันเข้าไปยึด แต่ว่าถ้าเราไม่ยึด นะมันจะเป็นโลกได้อย่างไร นะเราไปยึดไปสำคัญมั่นหมาย นะเป็นผู้สร้างผู้สร้างโลก นะแล้วเราก็จะคล้องอยู่กับมัน นะ นี่แหละเรื่องของปัญญา ที่นี่ ผู้มีปัญญามอง สิ่งใดก็เป็นธรรม มอง ธรรมฝ่ายกุศล ก็เป็นธรรม มองธรรมฝ่ายอกุศลก็เป็นธรรม ธรรมชาติของคนเหล่านั้นมองเห็นสิ่งดี มองถึงความดี ว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เลิศ แต่เราไม่เคยมอง สิ่งที่ตรงกันข้ามกัน เช่นอะไรที่เป็นความไม่ดี เราก็ไปเกิด ความแอนตี้ แต่ว่าจิตมันไม่ยอมรับ แต่อะไรที่เป็นความดี จิตยอมรับ แสดงว่าเราติดความดี อะไรที่มันติดนะมันไม่ดีทั้งนั้นนะมันเหมือนการเสพติด เสพติดความดี เสพติดบุญ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไปเสพติดบาป ไปติด ติดบาป ชอบทำชั่ว แต่ผู้ประพฤติธรรมแล้วมองสองสิ่งเป็นสิ่งเดียว เป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง เรียกว่าเป็นของ มีอยู่แต่มันมีอยู่ไม่จริง เพราะนั้น นักภาวนา มองต้องมองทั้งสองด้าน อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือความไม่ดี เราก็ต้องน้อมลงสู่ความเป็นพระไตรลักษณ์ ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะติดความดี เพราะเรามองเห็นแต่ความดี จะเป็นความดีของใครก็แล้วแต่ คนพูดหวาน พูดเพราะ เราก็ว่าเขาดี คนพูดไม่หวานพูดไม่เพราะเราก็ว่าเขาไม่ดี คนพูดคำหยาบเราก็ว่าเขาไม่ดี คนพูดคำสุภาพเรียบร้อยเราก็ว่าเขาดี แต่ว่าเราไปยึดคำพูด ยึดคำพูด แต่เราไม่มองถึงเข้าไปข้างในว่า ไอ้คนที่พูดไม่ดีอาจจะเป็นคนดีก็ได้ ไอ้คนพูดที่ดีอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ แต่ที่นี้ไอ้ความไม่ดีหรือความดีนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้ไปยึด ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง คำหวาน พระพุทธเจ้าก็บอกว่า เปรียบเสมือนยาพิษ เคลือบน้ำตาล มนุษย์เราชอบของหวานเนี่ยนะ แต่พอเสพของหวานเราก็ชอบ ไอ้ของหวานนี่ก็เป็นตัวทำให้เกิดโรค ท่านก็เลยเปรียบเสมือนว่ายาพิษเคลือบน้ำตาล คำพูดหวานคำพูดไพเราะของคน นะท่านก็ไม่ได้ให้ไปติดไปยึดมั่นถือมั่น นะใครจะเป็นอะไรนะก็เป็นเรื่องของเขา ไอ้ตัวเรานี่สิ เออมันต้องแก้มันแก้ที่ตัวเรา อย่าไปแก้ภายนอก อย่าไปแก้ที่คนอื่น คนอื่นเขาเป็นยังไงมันก็เรื่องของเขา ของภายในนี่ใครจะไปรู้ไปเห็น คนคนนี้จะมีคุณธรรมแบบไหน คุณธรรมก็อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่สิ่งที่แสดงออกเรียกว่าเป็นมายา มายานี่เราก็เข้าใจแล้วว่าจิตนี่คือตัวมายา เป็นเสแสร้งสิ่งเสแสร้งสิ่งหลอกลวง แล้วแต่มันจะปรุงแต่งออกมาในลักษณะไหน ที่จะทำให้คนหลง แต่ธรรมเนี่ยไม่ได้ทำให้คนหลง ไม่ให้ทำให้คนไปยึดมั่นถือมั่น พอสุดท้ายธรรมะผู้องค์พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้แล้วว่าสัพเพธัมมาอนัตตา หากเราไปยึดสัพเพธัมมานัตตาอัตตามันก็ผิด เพราะ คำว่าสัพเพธัมมาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นอธรรมก็ได้จะเป็นธรรมก็ได้ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น เพราะนั้นให้ดูมองย้อนมาที่จิตของเรา <coughs> จิตของเรามันจะไปตกไปฟากยินดี นะก็ไม่เอา ตกไปฟากยินร้ายก็ไม่เอา ตกไปฟากแต่จิตที่มีแต่กุศลมาก มียึดแต่บุญมากก็ไม่เอา จิตที่ไปยึดบาปมากก็ไม่เอา นั่นเรียกว่าต้องรักษาจิตรักษาใจของเราให้เป็นกลางๆให้ได้ หลวงพ่อก็พูดอยู่เสมอ สติรักษาจิต นี่แหละคือตัวสติปัญญาแท้ ถ้าสติมันยังไม่รักษาจิตของมันได้มันยังไม่ใช่เป็นปัญญาแท้ มันยังเป็นปัญญาหรอก ยังเป็นมายาอยู่ นะมายาเนี่ยมันขยับเขยื้อน มันเกิดการเสแสร้ง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ไอสภาวะอะไรที่มันเป็นกลางเนี่ยมันไม่ได้ขยับเขยื้อน ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา นะไม่ไม่หลอกไม่ลวง แล้วมันก็เป็นกลางๆอยู่ของมันอย่างนั้น นะอะไรมากระทบนะมันก็ไม่ได้ว่าอะไร จะกระทบในฟากดีนะมันก็ไม่ว่า จะไปกระทบในฟากร้ายมันก็ไม่ว่า แต่มนุษย์เราเนี่ยปุถุชนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะเราเห็นแต่ความดี เราไปยึดมั่นแต่ความดี นะแล้วก็มองแต่คนดีๆ นะเราก็เลยไปติดความดี พอคนอื่นนะ ที่เราไปสัมผัสด้วย จะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าเขาพูดไม่ถูกใจเราเราก็ว่าเขาไม่ดี นะแต่ความว่าคำว่า คำพูดเนี่ยนะมันออกมาเนี่ย นะแต่ว่า ถ้าผู้พูดเนี่ยไม่มีเจตนา ไม่มีอะไรคำพูดเราก็เป็นสมมุติ เพราะว่าเราไปยึดสมมุติ นะคำพูดคำเพาะที่นี่ แต่ไปอีกที่หนึ่งอาจจะเป็นคำด่าก็ได้ คำด่าที่นี่ อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นคำชมก็ได้ ที่ว่าสมมุติทางโลก นะภาษาเนี่ยนะภาษาในโลกนี้มีหลากหลายมากมายเหลือเกิน เป็นภาษาสมมุติเป็นสิ่งสมมุติ นะถ้าเรายึดไอ้คำพูดนะ เป็นคำบานคำชมเนี่ยเรียกว่าเราติดสมมุติ เพราะคำบานก็เราก็ไม่ได้สนใจ คำด่าแล้วก็ไม่ได้ได้สนใจ ทำไงที่รักษาจิตของเรา รักษาจิตของเราให้เป็นกลางๆนี่แหละเป็นสุดยอดของธรรมะมันอยู่ตรงนี้ นี่นักภาวนานะเราอย่าไปตกม้าตายนะ มัวไปดูเขา เขานี่นะมันมีเหวนะเขาไปดูเถอะเขากี่ลูกกี่ลูกนะมันจะประกอบด้วยหุบเหวเท่านั้นแหละ ไอ้เขามันเขาคนนั้นไอ้เขาคนนี้ ไอ้เขาลูกนั้นไอ้เขาลูกนี้เขาคนนั้นเขาคนนี้มันก็เป็นเขาเหมือนกัน แล้วมันมีหุบเหวอยู่ด้วยกันทั้งนั้น จะเป็นเขาเป็นลูกๆก็มีหุบเหว จะเป็นเขาคนนั้นคนนี้ก็มีหุบเหวของแต่ละบุคคล ถ้าเราไปหลงเลยว่าเราตกเหว เราตกหุบเหวเจ็บตัว นะก็เราไปยึดไปสำคัญมองแต่เขา ดูแต่เขาจะเป็นเขาคนนั้นเขาคนนี้ นะระหว่างบุคคลมันมีหุบเหวอยู่เรียกว่าหุบเหวแห่งความหลง นะเราหลงเข้าไปยึด เพราะเขาคนนั้นเขาคนนี้มันประกอบด้วย สิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไอ้สิ่งที่ดีเนี่ยเราเข้าไปหลงเข้าไปยึดมันก็ผิด ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเราเข้าไปหลงเข้าไปยึดมันก็ผิดเพราะฉะนั้นเรา อย่าไปมองเขาคนโน้นเขาคนนี้ ให้มองย้อนมาสู่ตัวเรา พิจารณาลงที่ตัวเรา นะเราก็จะเห็นสภาวะจิตที่มันเคยหลง นะหลงมันจะออกหลงไปข้างนอกไปกับเขาคนโน้นเขาคนนี้ หลงดี หลงชั่ว มันก็หลงด้วยกันทั้งนั้น เพราะจิตนี่นะไอ้ความดีก็เกิดจากจิต ความชั่วก็เกิดจากจิตเพราะฉะนั้นติดดีติดชั่วมันก็เลยไม่แตกต่างกัน นะเพราะมันติดเหมือนกันมันหลงเหมือนกันมันยึดเหมือนกัน ผู้เจ้าท่านให้มองย้อนมาที่ตัวเรา มาที่จิตเราปรับแก้ที่ตัวเราปรับแก้ที่จิตเรา ถ้าเราทำไม่ดี ก็แก้ไขด้วยการทำ กระทำแต่ความดี กระทำแต่สิ่งดีที่เป็นประโยชน์ ถ้าจิตของเรามันคิดไม่ดี พยายามฝึกคิดให้มันดีๆแต่ท้ายที่สุดก็พยายามที่จะควบคุม จิตของเราให้ได้ ความคิด นะมันเป็นเรื่องของโลก นะคิดดีคิดชั่วนะพยายามที่ควบคุมมันไว้ นะรักษาจิตให้เป็นกลางๆเมื่อจิตเป็นกลางแล้วความคิดมันก็ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ของจิต เป็นสิ่งที่ระลึกของจิต นะมันจะเห็นว่าความคิดนั้น ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลง เพราะฉะนั้นความคิดเราจะไปสำคัญมั่นหมาย นะจะไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ได้ เพราะมันก็เหมือนสังขารทั้งหลายนี่แหละเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราหลงเข้าไปยึดมันไปให้ชื่อมันให้ความหมายมัน นะไม่รู้มามากมายเท่าไหร่ตั้งแต่เกิดลืมตาขึ้นมาในโลกนี้นะ นะพ่อแม่ก็สอนนะสอนสมมุติ ใส่สมมุติให้ยึดสมมุติ เราก็เลยหลงมาแต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะชาตินี้ เราเกิดมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว มันก็ถูก ยัดเยียดนะให้ ให้ยึดนะยัดเยียดให้ยึดนะ ตามที่ เราเกิดมาจะเป็น พ่อแม่ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีคนรอบข้างก็ดีแล้วเราเราจึงเป็นมนุษย์หลง นะหลงไปกับไอ้สิ่งที่เขาสมมุติขึ้นมานะแต่ว่ามันสมมุติมีมากมายเหลือเกิน มันก็เลยยึดมากมายเหลือเกิน ที่นี่เราก็มองย้อนเข้ามาพอมองย้อนเข้ามาสู่จิตจุสู่ใจของเราแล้ว เราต้องมาแก้ตรงนี้ ว่ามันเกิดจากอะไร ไอ้ยึดนี่มันยึดที่ไหนกับจิตเรามันยึด ก็มาพิจารณาแก้ที่จิตของเรา พุทธเจ้าท่านเลยบอกว่าเออให้มีสติรู้อยู่ที่กาย อย่าละสติไปจากกาย เพราะเรามีสติควบคุมกายได้แล้ว เราจะเห็นธรรมชาติที่เป็นความจริง ในสิ่งที่เราหลงในกับเรื่องของร่างกายนี้ ว่ามันเป็นของสวยของงาม ว่าเป็นของเที่ยง ของยั่งยืน นะเราก็เลยไปหลงในรูป รูปกายที่สวยจะเป็นชายก็ดี จะเป็นหญิงก็ดีเราก็ไปหลงมัน หลงแล้วก็ยึดมันเรียกว่ากามราคะมันก็เกิดขึ้น นะแล้วก็เลยเป็นการสร้างโลกสร้างสงสาร มันก็เลยไม่มีการจบสิ้น เนี่ย เราเห็นทุกข์มาทั้งชีวิต ตลอดชีวิตที่เราเกิดมาเราก็สัมผัสแต่ความทุกข์ ลองถามตัวเองดูซิว่าเกิดมาช่วงไหนที่มันมีความสุขมากที่สุด และไอ้ความสุขนั้นมันเที่ยงหรือเปล่า มันอยู่ยงคงกระพันหรือเปล่า ถ้าถามดูตัวเองเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย มองย้อนมาถึงปัจจุบัน โอ้โหผ่านมากี่ปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ โอ้โหเห็นแต่ของเสื่อมทั้งนั้นเลยแล้วตรงไหนล่ะมันสุข นะมันทุกข์ทั้งนั้นนะ นะเพราะว่าร่างกายมันเสื่อมอยู่ตลอดเวลา โรคาพยาธิมันก็ถามหา นะมันก็เจ็บมันก็ป่วย เออสุขจริงปุ๊บอีกพรุ่งนี้ป่วยมันสุขจริงหรือเปล่า ทุกข์เยือนเข้ามาหา ท้ายสุดไปสู่ความตายไปสู่ความแตกความดับของร่างกายนี้ สู่คืนธรรมชาติ นะเราก็ทุกข์อีก คนใกล้ตัวตายเราก็ทุกข์พอเราจะตายมายิ่งรับไม่ได้เลย เออเรากลัวตาย แต่จริงๆแล้วไม่มีใครตาย เอออย่าไปกลัวทำไม จิตนี้ไม่ได้ตาย ขันธ์มันเป็นที่ว่าเรามายึดน่ะมันแตกเฉยๆมันแตกออกจากกันเฉยๆคืนสู่ธาตุเดิมเฉยๆแล้วมันก็ประกอบรวมตัวขึ้นมาใหม่ มันก็เป็นอย่างนั้น เหมือนเราพิจารณาอาหาร หลวงพ่อก็ชอบพิจารณาอาหาร นะอาหารแล้วมาเป็นอาหารอยู่ในบาตรเราก็พิจารณาถึงมันมาจากอะไร มาจากธาตุดินน้ำลมไฟ เออเพราะว่าเป็นของเน่าของเหม็นของเสีย เราอยู่ในขี้โคลนขี้ตม นะของสกปรกนะ แล้วเราก็ปลูกข้าวขึ้นมา เลี้ยง สัตว์สาวาสิ่งขึ้นมา แล้วก็เอาสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละมาสมมติมาปรุงมาแต่ง นะเพื่อให้ถูกกับกิเลสตัณหาของเรา กลายเป็นอาหาร นะของที่น่าอร่อยทั้งนั้นมองดูแล้วก็ หลวงพ่อก็นึกไปว่า พอมันประกอบเป็นอาหารสมบูรณ์พอมันเคี้ยวเข้าช่องปาก น้ำลายไปคะเข้าคายออกมา จะเห็นว่ามันสวยงามหรือเปล่าอาหารนั้น จะมีใครกล้ากินหรือเปล่า อย่าว่าแต่คนอื่นเลยแล้วเรากล้ากินไอ้ของที่มันคายออกมา เป็นกองกองหรือเปล่า อันนั้นพิจารณาอย่างนั้น เออให้เห็นถึงความเป็นธาตุ พอกินเสร็จแล้วกลืนลงไป ไปย่อยสลาย โอ้พอเกิดการ อาเจียนหรือว่าอ้วกออกมาโอ้โหมันทั้งเหม็น เป็นทั้งคาว แล้วมันยิ่งเละมันยิ่งดูไม่ได้ พอมันย่อยสลายกลายเป็น เรียกว่าเป็นผอมของเสีย เป็นขี้เป็น อุจจาระเป็นปัสสาวะเป็นเยี่ยว ออกมามันยิ่งเหม็นเข้าไปใหญ่ เอ๊ะสิ่งที่หล่อเลี้ยงกินเข้าไปหล่อเลี้ยงมันตอนแรกมันก็ดูดี พอท้ายสุดมันออกมามันดูไม่ได้ ไอ้ร่างกายนี้มันก็มาจากสิ่งเหล่านี้ นะเราก็น้อมมาพิจารณาสิจิตมันจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมนี่ทำได้อยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อก็ชอบพิจารณาตอนที่เคี้ยวอาหารนี่แหละก่อนจะ ฉันอาหารนี่นะ จะพิจารณาก่อนว่าอาหารนี่มันมาจากไหน พอเข้าช่องปากไปแล้วมันเคี้ยวไปคายออกมามันสกปรกเข้าไปแล้วเนี่ย เออให้ใครกินต่อคายออกมากินต่อหาคนกินยากนะ เออพอย่อยสลายแล้ว เออ กลายเป็นของเสียออกมาเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลย อันนี้เราเรามาหลงยึด <coughs> ร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้น ข้างในมันมีเกิดของเน่าของเหม็นของเสีย นะเราพิจารณาดูสิ มันดูไม่ได้เลยเพราะเราพิจารณาอย่างนี้ไอ้จิตที่มัน มันเกิดกำหนัดราคะมันก็จะคลาย กำหนัด นะคลายราคะออกไป นะมันก็จะเห็นว่าร่างกายนี้ เป็นของไม่งามอย่างที่พระเจ้าท่านบอก อคติสี่หลวงพ่อก็พูดอยู่เสมอ นะว่าความเห็นผิด เห็นว่าของ ไม่เที่ยงว่ามันเที่ยง เห็นของว่า ปีกว่าเป็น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 ทุกขังว่าเป็นสุขขัง เห็นสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตา และอีกอันหนึ่งคือว่าเห็นของไม่งามไปเป็นของงาม ในโลกนี้มันหาของงามไม่มีหรอก เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน มันมีความเหมือนกันคือความแตกเกิดขึ้นมาแล้วก็แตกดับมีความ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา อะไรที่มันดับแล้วมันจะงามได้ไง เหมือนคนเราเนี่ยพอเกิดขึ้นมาเราก็ว่าสวยงามพอดับลงเรายังว่าสวยไหม เราก็ว่ามันไม่สวย นะแต่คนก็ เห็นเข้าใจโดยสัญญาโดยความเข้าใจ โดยสมมุติ เพราะไม่ได้พิจารณาอยู่เนืองๆมันก็เลยไม่อาจจะวางได้ เหมือนพวก เรียกว่าพวก หมอ นะที่อยู่กับซากศพ นะสัปเหร่อที่อยู่กับซากศพอยู่ตลอดเวลา แล้วคนพวกนี้ก็อยู่กับความตายตลอดเวลาเห็นความตายเห็นของ เน่าของเหม็นของเสียตลอดเวลา แต่ทำไมเขาไม่อาจที่จะวางได้ ก็เพราะว่าไม่น้อมมาพิจารณา สิ่งเห็นภายนอกน่าเป็นสมมุติหมด ถ้าเราไม่น้อม มาสู่ภายในจิตของเราแล้ว จากสมมุติมันไม่อาจจะทำให้เกิดกลายเป็นความจริงได้หรอก เนี่ยเพราะเราก็ต้องทวนกระแสทุกสิ่งทุกอย่างมันทวนกระแส อะไรที่ทวนกระแสแล้วมันจะอยู่ของมันได้ นะปลาตาย ไม่อาจที่จะว่ายทวนกระแสน้ำได้ จิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ที่ไม่ฝืนความรู้สึกนึกคิด มันก็จะไหลต่ำไปสู่กิเลสตัณหา แต่คนที่ฝืน นะ ทวนกระแส นะกิเลสตัณหา เราก็จะไม่เป็นทาสของกิเลสตัณหา นะเรียกว่า เราก็จะ เป็นคน นะที่ว่าพัฒนาไปสู่ คนที่ว่าประเสริฐขึ้นมีคุณธรรมขึ้น เพราะเราต้องทวนกระแสบ่อยๆทวนกระแสความรู้สึกนึกคิดไอ้ทวนนี่แหละคือตัวสติ ตัวฝืนตัวบังคับตัวควบคุมเรามีสติควบคุมอยู่ตลอดเวลา แต่เรียกว่าแต่สตินั้นต้องเป็นสติรู้รักษาด้วย นะถึงจะทำให้เกิดความ เป็นธรรมดา เกิดความยั่งยืน ไม่เสื่อมถอย ไม่เป็นชั่วคู่ชั่วยามแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก นะมันจะเป็นอยู่ตลอดเวลามันรักษาตัวมันเองได้เนี่ยเพราะสติรักษาเนี่ยถ้าไม่มีสติรักษาแล้วมันเป็นสติรู้แต่ไม่ได้รักษา อ๋อมันก็ไม่อาจที่จะรักษาความ เป็นกลางๆได้ ไอ้สติรู้รักษานี่มันทำให้จิตของเรา นำไปสู่ความเป็นกลางได้ เนี่ยธรรมะพระพุทธเจ้ามันไม่สูงสุดนะต่ำสุดนะมันก็ไม่ใช่ นะมันต้องเป็นกลางๆอะไรที่สูงมาก มันก็ไม่ใช่ ต่ำมากมันก็ไม่ใช่ มันต้องหาความเป็นกลางให้ได้ เรียกว่าความเป็นกลางของจิตนั่นแหละได้พูดธรรมะมาก็คิดว่าสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านทั้งหลายน้อมนำไปเพื่อพืชปฏิบัติน้อมนำไปพิจารณานะก็จะทำให้เข้าถึงความจริง ของธรรมจะเป็นธรรมฝ่ายกุศลก็ดีธรรมเป็นฝ่ายอกุศลก็ดีคือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ในธรรมที่เป็นความดี นะในธรรมที่เป็นความไม่ดีเราก็จะเป็นผู้รักษาจิตของเราได้อยู่ตลอดเวลา เอวังมีด้วยประการฉะนี้